หนูว่าหนูห้ามดราม่าไม่ได้หรอก สิ่งเดียวที่ทำให้ได้คือแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยได้แบบแสดงความสามารถตรงนี้ให้ใครดูมาก่อนเลย แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเนื่องจากเราไม่เคยทำมาก่อนเนาะ แล้วก็เหมือนมันเป็นอะไรที่ท้าทาย มันเป็นสิ่งใหม่ มันเป็นสิ่งที่แบบ คือมันพลาดไม่ได้ เพราะว่าพอพลาดเนี่ย คนที่เขาดูอยู่อย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของข่าว มันเป็นเรื่องของปากท้องของประชาชน เราก็เลยแบบว่าตื่นเต้นกับมันมากค่ะ
อย่างนี้เรามีการเตรียมตัวยังไงไหมคะเพราะมันเป็นครั้งแรกของเราเนาะ
ค่ะ เตรียมตัวยังไงก็คือตั้งแต่รู้ว่าจะต้องมาประกาศข่าว ทุกเวลาก็คือซ้อมแล้วก็ดูแล้วก็ซ้อมแล้วก็ดูก็คือเรียกคนในบ้านว่าคุณผู้ชมคะ <laughs> แม้แต่ลูกกับสามีเราก็คุณผู้ชมคะทานข้าวค่ะอะไรเงี้ยด้วยความที่แบบเราอินกับมันแล้วเราคือเจนนี่เป็นคนที่ถ้าได้ทำอะไรแล้วเราจะจริงจังแล้วก็เต็มที่มาก
ก็คือเรียกว่าเราก็พูดพูดไปอะไรไป
ซ้อมตลอดเวลาใช่ค่ะ
เดี๋ยวกดดันไหมคะกับกับตำแหน่งนี้
เออวันแรกที่วันวันแรกจะกดดันหน่อย แต่ว่าพอ feedback ออกมาคนแบบให้กำลังใจเยอะ เราก็เลยคลี่คลายมากขึ้น แต่ยังคงความตื่นเต้นอยู่ เพราะว่ามันก็ยังใหม่สำหรับเราค่ะ
เห็นว่ากดดันแบบถึงขั้นแบบว่าอุ๊ยเราจะทำได้ไหมหนูจะผ่านไหมแบบก็แบบแอบเครียดใช่ไหมคะ
ค่ะ เครียดเลยแหละค่ะ ก็ก็เรียกว่าเครียดได้ เพราะว่าคือมันเป็นโอกาสที่ผู้ใหญ่ให้มันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากอะเนาะ คือถ้าวันนี้เราทำไม่ได้อะโอกาสแบบนี้ไม่รู้มันจะกลับมาอีกเมื่อไหร่อีกนึกออกไหมคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่ชอบงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดอยู่แล้ว พอเราได้มันมาเราก็อยากคงมันไว้ให้นานที่สุด ก็เลยกดดันแล้วก็เครียดไปด้วยเลยค่ะ
เรามีขอคำแนะนำจากพี่ๆผู้ประกาศท่านอื่นไหม
ทุกท่านเลยค่ะ มีคำแนะนำจากพี่โจ๊ก พี่เก๋ พี่ฝ้าย พี่แอนค่ะ แล้วก็ล่าสุดก็ได้พี่แอนนะคะ <laughs> นี่เลยตำนานของเราช่วยติวตลอดโทรหากันตลอดค่ะ ว่าแบบตรงไหนบ้างที่เราต้องปรับต้องทำอะค่ะ
นี่พอได้มาเริ่มอ่านแล้วเรารู้สึก happy ไหมคะกับการทำอันนี้
ครั้งแรกก็ happy ค่ะ แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบยังไม่ให้ยังไม่ให้มากๆ ยังไม่ให้เต็มที่มาก เพราะว่าเราก็มีความผิดพลาดอยู่
ให้ตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์คะตอนนี้
เอ่อวันแรกใช่ไหมคะ ก็หกสิบเจ็ดสิบละกัน อยากอยากได้เต็มร้อยอยู่ก็ไปฝึกค่ะ พยายามดูข่าวเยอะมากทุกวันนี้
แต่ทีนี้พอจากการออกไปเนาะมันก็มีกระแสมากมายเนาะพี่เนาะเราได้มีการเช็คมาแล้วเรารู้สึกยังไงบ้างกับกระแสกับตัวเรา
ค่ะ เช็คค่ะ เช็ค เช็คทุกคอมเมนต์เลยแหละ เพราะว่าอะไรที่มันเป็นสิ่งใหม่เราก็อยากทำให้มันถูกใจทุกคนเนาะ ถึงแม้มันจะเป็นเรื่องที่ยากอะอย่างเช่น ล่าสุดเลยเทปล่าสุดสิ่งที่แบบว่าคนพูดเยอะมากก็คือเสื้อผ้าหน้าผม ตอนนี้เราก็พยายามที่จะปรับให้มันดูแบบว่าเรียบร้อยขึ้นอะไรอย่างงี้ เรียบร้อยไหม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
แล้วนะ
<laughs> ค่ะ แล้วก็เขาก็จะพูดเกี่ยวกับเอ่อนั่นแหละเสื้อผ้าหน้าผมเป็นหลัก แล้วก็เรื่องของการพูดอะไรอย่างเงี้ยเราอาจจะต้องให้มันชำนาญมากขึ้นจะได้ตื่นเต้นน้อยลงค่ะ
แล้วมีมีการแบบว่าพี่ๆเขาได้แนะนำเรื่องการปรับพูดปรับอะไรอย่างนี้นิดนึงเพราะว่าหลายๆคอมเมนต์ก็ชมว่าเอ้ยเรารอเรือชัดอักขระชัดเจนเลยจะมีการปรับตรงนี้เพิ่มอีกไหมว่าแบบขาดเหลืออะไร
ค่ะ ก็ อาจจะต้องทำความเข้าใจกับข่าวให้มากขึ้น แล้วก็เหมือนเจนนี่ยังติดดูสคริปต์มากเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือเราก็กังวลกลัวจะพูดผิดอะไรเงี้ย เราก็อาจจะยังดู แต่ว่าตอนนี้คือพยายามดูข่าวเยอะขึ้นค่ะ แต่ว่ามัน มันยังต้องคงดูบ้างอะเนาะพี่เนาะ ด้วยความที่พอมันเป็นข่าวอะ เราไม่อยากให้พลาด
มันมันแตกต่างยังไงบ้างในการเป็นนักร้องเราจำเนื้อเพลงแต่การเป็นผู้ประกาศเราต้องนั่งอ่านสคริปต์
ค่ะ ค่ะ
มันมันยากยังไงบ้าง
อืม เหมือนการร้องเพลงมันก็ปล่อยไปตามฟีลเนาะ มันเป็นคอนเสิร์ตของเรา เราอาจจะอยากทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำก็ได้ แต่พอการเป็นผู้ประกาศข่าวเนี่ย สิ่งหนึ่งที่มันต้องมีมากๆเลยคือความน่าเชื่อถือ เราก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้แหละมันเป็นเรื่องที่ยาก และเราก็ยิ่งอยากทำมันให้ได้ค่ะ
แต่หลายกระแสก็มองว่าแบบมันไม่เหมาะสมกับการที่เรามาเป็นผู้ประกาศค่ะ
เรา
ค่ะ ในเรื่องของความเหมาะสมตรงนี้หนูก็เข้าใจแล้วก็น้อมรับทุกความคิดที่ส่งเข้ามา แต่ว่าใดๆคือเราก็ควรทำงานหาเลี้ยงครอบครัวหาเลี้ยงลูก พอโอกาสมันเข้ามาเนี่ย ถ้าผู้ใหญ่มองว่าเหมาะสมเราก็ยินดีที่จะแสดงความสามารถอย่างเต็มที่ ทีนี้ก็ให้เวลาเป็นเครื่องตัดสินว่าเราเนี่ยเหมาะกับงานตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าถ้าวันหนึ่งเจนนี่ไม่เหมาะจริงๆอ่ะ เจนนี่เชื่อเหลือเกินว่าทางช่องเนี่ยเขาก็คงรู้แล้วก็คงหาวิธีปรับเปลี่ยนแก้ไขหรือเอาเราไปอยู่ในจุดที่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กับข้อกังขาที่ว่าเอ๊ะเรามีใบผู้ประกาศหรือเปล่
ไม่ มาฝากหรือเปล่า
อืม
า
ตอนที่ผู้ใหญ่เรียกไปเรามีฉุกคิดเรื่องนี้บ้างไหม
เอ่อ ตอนแรกไม่ได้คิดค่ะ เพราะว่าเราอาจจะเป็นเพียงมาสร้างสีสันให้กับทางรายการ แต่ว่าตอนนี้พอมันมีประเด็นตรงนี้เข้ามาบอกเลยว่าคิด แล้วก็มีการปรึกษากับทางผู้ใหญ่ จนถึงขั้นตอนนี้ก็ไปหาความรู้ว่า อ๋อ คือการสอบใบผู้ประกาศข่าวอะ ตอนนี้คือเราต้องไปอบรมกับทางกสทช.แล้วก็มีการสอบ เจนนี่ก็ดูนะคะว่าแบบวิธีการสอบเป็นยังไง เขาเปิดรับปีละกี่ครั้งอะไรเงี้ย เพื่อที่เราอยากทำทุกอย่างให้มันถูกต้องที่สุด และเจนนี่ก็คือตอนนี้ก็คิดแล้วว่าอยากจะไปทำตรงนั้นให้ได้เลย คือต่อให้เราจะทำหน้าที่ประกาศข่าวต่อหรือไม่ แต่เจนนี่ก็อยากมีตรงนั้นไว้เพื่อเตรียมพร้อมในการรับงานในครั้งต่อๆไป คือเราต้องพร้อมทุกอย่างไว้ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณมากๆที่ให้ความรู้กับเจนนี่เกี่ยวกับเรื่องการมีใบประกาศข่าวขึ้นมา ซึ่งอย่างที่บอกว่าการที่จะมานั่งตรงนี้ได้มันไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆ ส่วนตรงนี้เจนนี่ก็นับไปคิด เอาไปคิดแล้วก็เอาไปปรับปรุงจนตอนนี้ก็มี มีปรึกษากับผู้ใหญ่ว่าจะไปสอบจริงๆค่ะ ให้ได้
แต่เราก็ยังยังยังคงทำงานอยู่ควบคู่กับการจะเตรียมสอบใช่ไหมหรือว่า
ใช่ค่ะ ก็ยังทำทุกอย่างเยอะแยะเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าเราเป็นคนที่สังคมจับจ้อง แล้วก็มีดราม่าเยอะ ซึ่งตรงไหนที่เจนนี่บอกแล้วว่าถ้าแนะนำมาแล้วหนูทำให้ได้ หนูยินดีที่จะทำ และถ้าวันหนึ่งเราไปมี เราไปสอบหรือว่าไปได้ใบประกาศข่าวมาเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเรา ต่อให้เราจะได้ใช้หรือไม่ใช้มันก็เป็นเรื่องที่ดีถูกไหมคะ แล้วอนาคตเนี่ยถ้าเราทำได้และเรามีไว้เนี่ย เราก็คงจะ เอ่อ ได้ใช้ตรงนี้นานๆแล้วกันเนาะ
อย่างเรื่องผมที่ดูเหมือนจะปรับเร็วที่สุดหน้าม้าออกแล้วมีคนวิจารณ์เรื่องลุค
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผม
ก็อย่างที่บอก อันไหนทำได้ก็ทำทันทีเลย ก็มีการปรึกษากับช่างผมช่างหน้าว่าวันนี้ขอลุคที่แบบว่าให้มันเข้ากับ อ่า บุคลิกภาพที่เราได้ทำหน้าที่ในการประกาศข่าว คนเขาบอกว่าเขารำคาญหน้าม้าเรา เราก็เอาออกไป
ตอนนี้ก็คือหน้ามาก็คือทิ้งเลยหายเลย
มันก็อาจจะมีบ้างเวลาอยู่บ้านเวลาไม่ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเหมือนวันนี้หน้าที่ของเราคือทำหน้าที่ประกาศข่าวเราก็ต้องปรับลุคมาให้เข้ากับหน้าที่ของเราหรือเวลาไปร้องเพลงเรายังชอบหน้าม้าเราก็อาจจะใส่หน้าม้าเวลาร้องเพลงก็ได้
แอบน้อยใจไหมคะเวลาเจนนี่ทำอะไรมันก็ผิดตลอดเลย
ไม่ได้น้อยใจค่ะแล้วก็เออเราเราก้าวผ่านคำว่าน้อยใจมาแล้วแต่ตอนนี้รู้สึกด้วยซ้ำว่าสำหรับคำแนะนำที่มันเป็นเรื่องที่ดีก็ถือว่าดีนะเพราะว่าบางเรื่องบางรู้อะบางเรื่องเราก็ไม่ได้รู้เลยอะเหมือนเรื่องใบประกาศอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องมาหาความรู้เพิ่มเติมถูกไหมคะก็ขอบคุณทุกคนมากกว่า
แล้วสำหรับคนที่แบบตัดสินเราไปก่อนทั้งที่ว่าเขายังไม่ได้มาฟังเราอ่านข่าวนี่เรารู้สึกยังไงบ้าง
ค่ะ สำหรับคนที่ตัดสินไปก่อนเจนนี่แทบแบบไม่ได้สนใจเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้เราชั่งใจเป็นสองอย่างว่าคอมเมนต์ที่เข้ามาเนี่ยมาจากแค่อคติหรือว่ามาเพื่อแนะนำจริงๆถ้ามาแค่อคติอันนี้เราต้องมองข้ามเพราะอย่าลืมว่าบนโลกนี้ไม่มีใครชอบเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามาเพื่อแนะนำจริงๆหวังดีจริงๆอันนี้เราต้องเอามาใช้และต้องเอามาปรับให้ได้ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างที่หลายคนบอกว่าเราได้ privilege จากการเป็นคนดัง influ เลยได้มาเป็นผู้ประกาศโดยที่แบบไม่ต้องสอบ
เออเจนนี่ว่าตรงนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความสามารถมากกว่าถ้าเจนนี่ไม่มีความสามารถตรงนี้เลยสักนิดน่ะทางผู้ใหญ่ก็คงไม่ให้โอกาสเราถูกไหมคะจึงนี้อยากให้ทุกคนอ่าเล็งเห็นถึงความสามารถกันสักนิดนึงแล้วก็ลองลองดูก่อนเนี่ยวันนี้วันนี้มีอีกหนึ่งวันก็ลองดูว่าเอ๊ะเราพอจะไปได้ไหมเราอาจจะยังต้องปรับให้คำแนะนำตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จริงๆเจนนี่ก็เห็นว่ามีพี่ๆดาราหรือว่าอินฟลูต่างๆเนี่ยมาอ่านกันเยอะแยะมากมายซึ่งเจนนี่ก็มองว่าโอกาสตรงนี้มันมันไม่ได้มีกันทุกคนเนาะ
พอคนอื่นมาทำไมเราโดนคนเดียวเรารู้สึกไหม
ใช่
อืม
ว่าแบบก็มีดาราท่านอื่นแต่เจน
ครับ ดาราหลายคน
ค่ะ
นี่ทำไมโดนอยู่คนเดียว
เออเจนนี่เลิกก้าวผ่านตรงนั้นมาแล้วอ่ะไม่ได้มาน้อยใจแล้วว่าทำไมพอเป็นเจนนี่แล้วโดนด่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้แบบมาคิดตรงนั้นแล้วเราคิดแค่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดีกว่าเดิมให้มันลบคำสบประมาทให้ได้เราจะตั้งใจให้สมกับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสค่ะคือตอนนี้เราให้ความสำคัญกับทางผู้ใหญ่กับทางช่องกับทางข่าวมากๆเพราะว่าสิ่งสำคัญที่สุดคือต่อให้ชาวเน็ตคอมเมนต์ยังไงแต่ถ้าผู้ใหญ่ยังให้โอกาสนั่นคือเรายังได้ทำต่อถูกไหมคะใช่เราก็เลยให้ความสำคัญกับทางผู้ใหญ่มากๆค่ะ
กับทางอมรินทร์เองก็เห็นมีรายการใหญ่สองรายการหลายคนก็บอกอุ้ยเจนนี่เป็นลูกรักอมรินทร์หรือเปล่านั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เอ่อคำว่าลูกรักหรือว่าไม่ลูกรักเนี่ยเจนนี่ว่าขึ้นขึ้นอยู่กับความตั้งใจกับความพยายามมากกว่าถ้าเจนนี่ไม่ไม่ตั้งใจทำงานอ่ะเขาก็คงไม่จ้างเราต่อหรือว่าไม่ให้เราไปทำตรงอื่นใช่ไหมคือทุกองค์กรต่างอยากได้คนที่ตั้งใจทำงานจริงๆแล้ววันนี้เจนนี่ก็คงพิสูจน์ให้กับทุกๆท่านเห็นว่าเราตั้งใจกับมันมากๆใช่ค่ะ
อืมถามถึงเรื่องสามีนิดนึงให้กำลังใจก็คือบอกว่าทีมเราเต็มที่แบบบอกว่าคอมคอมเมนต์กับคนที่เออ
ค่ะ ค่ะเอ่อสามีจะจะสงสารแหละเพราะว่าทุกวันนี้แทบไม่ได้นอนเลยซ้อมหนักมากจนสามีบอกว่าพักบ้างนะตัวเองอย่าลืมนะตัวเองยังมีทำค่ายยังมีทำธุรกิจสินค้าอะไรเงี้ยเขาก็แอบสงสารเรา
จาก
แล้วพอเขาเห็นคอมเมนต์ที่คล้ายๆแบบมาดูถูกหรือว่าอคติเราอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอารมณ์ผู้ชายที่แบบน่าจะห่วงแฟนว่าเออเราจะรู้สึกยังไงเขาก็มีอารมณ์ไปบ้างแต่ว่าเจนนี่ก็พูดว่าเออตัวเองต้องใจเย็นๆนะเพราะว่าตัวเองน่ะเป็นคนสอนเขาเองนะ <laughs> ว่าให้รับมือยังไงอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันค่ะแต่ว่าใดๆคือทุกคนต่างก็มีความคิดเป็นของตัวเองสามีเจนนี่เขาก็มีความคิดในมุมมองของเขาการที่เขาจะออกมาปกป้องเราก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับเรา
คำไหนเขาบอกนะเขาปีเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
อะไรนะคะ
คำไหนที่แบบสามีเขาปีเป็นพิเศษ
เขา
วิจารณ์ยังไง
เขาบอกว่า ทำไมให้คนที่เอ่อมีข่าวไม่ดีมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือสามีเขาก็จะมองว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของการให้โอกาส อย่าลืมว่าบนโลกเนี้ยไม่มีใครไม่เคยทำผิดพลาด แล้วอยู่ที่ว่าพอเราผิดพลาดแล้วอ่ะเราจะเอาคำผิดพลาดนั้นอ่ะมาปรับปรุงใช้ในชีวิตยังไง ถ้าเจนนี่ยังผิดพลาดเรื่องเดิมๆซ้ำๆอันนี้เจนนี่ยินดีให้ทุกคนด่า แต่ตอนนี้เจนนี่พยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเจนนี่ถ้าจะเกิดความผิดพลาดคือมันต้องไม่ใช่เรื่องเก่าอ่ะนั่นแปลว่าเราเองก็ต้องเรียนรู้กับสิ่งใหม่ และเจนนี่ก็เชื่อเหลือเกินว่าต่อให้เรามีใบประกาศข่าวในอนาคต เราก็อาจจะยังมีสิ่งที่ผิดพลาดเกิดขึ้นในอนาคต เพราะฉะนั้นขอแค่มันอย่าผิดซ้ำๆเรื่องเดิมๆจนคนเขารู้สึกเอือมระอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ในส่วนของแบบคนบันทึกเอ้ยคนข่าวเองเขาชื่นชมว่าแบบน้ำเสียงอัคระ
ค่ะ
ได้อ่าน feedback บ้างไหม
อ่านค่ะก็เป็นพลังบวกแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบว่าส่งพลังใจให้กันเพราะว่าทุกการทำงานย่อมต้องการกำลังใจนะคะพอคนมาคอมเมนต์ยิ่งเป็นพี่ๆที่แบบว่าเป็นผู้สื่อข่าวด้วยกันอย่างเช่นวันนั้นลงจากเวทีทุบโต๊ะมาปุ๊บพี่พี่เก๋บอกว่าน้องเก่งมากอะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่แบบชื่นใจเหลือเกินเพราะว่าพี่เขาเป็นผู้ประกาศข่าวที่แบบว่าชำนาญและเขาจะรู้ว่าอย่างนี้คือดีหรือไม่ดีพอเราได้รับคำชมจากรุ่นพี่เรารู้สึกว่าเออเราเองก็ทำได้นะมันก็เลยมีกำลังใจในการอยากทำต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อย่างวันนี้รู้สคริปต์หรือยังคะว่าจะต้องอ่านข่าวแบบไหนวันรูปแบบไหน
ยังค่ะ ยังไม่รู้สคริปต์แต่ว่าเมื่อเช้าก็ตื่นมาดูว่าวันนี้มีข่าวอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็พยายามทำความเข้าใจ
ทำ ทำให้เราต้องเช็คข่าวอยู่ อ่าเช็คข่าวอยู่แบบตลอดเพื่อที่จะทำความเข้าใจในแต่ละข่าว
ใช่ ใช่ค่ะถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มาเป็นประจำแต่ว่าเรายังต้องเช็คตลอดเผื่อวันหนึ่งแบบว่าพี่ๆเขาเรียกตัวด่วนอย่างเงี้ยเราจะได้เหมือน standby รอแล้วว่าเฮ้ยเราพร้อมนะเราอยากทำนะอะไรเงี้ยค่ะก็เช็คตลอดแล้วก็ฝึก ดูพี่ๆเป็นตัวอย่างค่ะ
มีคนแบบแบบมาบูลลี่หรือว่าล้อเลียนสำเนียงทองแดงของเราไหมคะ
ค่ะ อืมเป็นเป็นเรื่องของเอกลักษณ์ดีกว่า เราเป็นคนใต้เนาะจริงๆเนี่ยถ้าทางช่องอนุญาตให้เล่าเป็นภาษาใต้นี่ก็ยินดีนะ <laughs> แต่ว่าพอมันเป็นเรื่องของเอกลักษณ์เนาะก็พยายามปรับค่ะ ถ้าคนส่วนใหญ่บอกว่าอยากให้ปรับก็จะปรับให้ แต่ว่ามันก็ยังมีคนกลุ่มบ้านเราที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเด็กบ้านเราเนี่ยอ่านข่าวร้อยจังภาษานี่ฉันก็แล่งได้อะไรแบบเนี้ยมันก็ภูมิใจไปอีกแบบนึงค่ะ
ล่าสุดเห็นมีดราม่าเนาะที่ว่ามีคน ตามมาด่ามารังควานไม่หยุดเลยเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ เออจริงๆเนี่ยคนตามด่าเจนนี่อ่ะมันมันมันมีมาตลอดแหละเราไม่ได้ซีเรียสเลยแล้วก็ไม่ได้ไปไปอะไรกับเขาแล้วแต่ว่าเนื่องจากครั้งเนี้ยพี่พี่ท่านเนี้ยเขาถึงขั้นไปตามรังควานกับตัวแทนที่เขาเปิดสินค้ากับเราคือคนที่เขาจ่ายเงินให้เราเขาเป็นตัวแทนกับเราซึ่งเรามีหน้าที่ดูแลเขาแล้วก็เลยออกมาพูดประมาณว่าขอความเห็นใจไม่ได้จะฟ้องนะคะไม่ได้จะแบบว่าไปหาทัวร์หาพวกในการทะเลาะวิวาทคือไม่ไม่อยากขึ้นลงขึ้นศาลกับใครแล้วแต่แค่อยากขอความเห็นใจนิดนึงว่าให้มันอยู่ในเกณฑ์ที่พอดีคือถ้าอยากด่าก็ด่าให้มันตรงประเด็นหรือว่าให้มันพอดีพอดีไม่ใช่ไปตามด่าจนทำให้ธุรกิจใหม่ของเรามันเกิดความเสียหายต่อแบรนด์เพราะว่าแบรนด์ที่เราทำเนี่ยมันลงทุนถึง สิบยี่สิบ ล้านเนาะพอมันมีสิ่งเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยตัวแทนจะเชื่อถือเราหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วก็เลยขอความเห็นใจว่าถ้าอยากจะด่าก็คือให้เบาลงนิดนึงหรือไม่ก็อย่าตามรังควานไปถึงบุคคลอื่นเลยที่ไม่ใช่เราอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าคนนี้ตามด่ามาโดยตลอดเลย
เป็นปีเลยค่ะแต่ว่าเอาจริงๆพอเราได้ไปส่องอะไรอย่างเงี้ยเราก็ คือเราไม่อยากเอาเรื่องเขาเลยเพราะว่าเราก็เข้าใจถึงสภาพจิตใจกับสิ่งแวดล้อมที่เขาเจอนะเราก็เลยปล่อยวางมาแล้ว
เราเราได้ตามสืบไหมว่าเขาเป็นใครอะไรยังไงอะไรเงี้ย
ก็มีดูค่ะพี่เขาก็เป็นคนบ้านเดียวกับเราเลยนี่คือสิ่งที่เราเสียใจว่าเอ๊ะทำไมคนใต้ด้วยกันถึงไม่สนับสนุนกันเราก็เลยบอกไปว่าไม่สนับสนุนไม่เป็นไรแต่ว่าอย่าทำลายกันก็พอก็คือเราก็พยายามไปส่องไปดูแล้วพี่เขาก็น่าจะทำงานก่อสร้างซึ่งเราก็ยิ่งเห็นใจเข้าไปอีกกับมุมมองความคิดอย่างที่บอกว่าคนเรามันไม่เหมือนกันแต่แค่ขอความร่วมมือเถอะหรือใครที่อยู่ใกล้ตัวช่วยหนูหน่อยบอกพี่เขาว่าให้หยุดการกระทำเหล่านี้นี่โชคดีแค่ไหนที่เป็นเจนนี่ซึ่งถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะมีการฟ้องหลักแสนหลักล้านแล้วคุณพี่เขาจะหาเงินจากไหนมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็น account เขาจริงๆ
ไอ้เขาจริงๆเลยตัวจริงเลยค่ะแล้วเหมือนวันนี้พอแบบว่า เอฟ ซี เราไปบอกว่าคุณพี่หยุดนะคะเดี๋ยวเจนนี่จะฟ้องอะไรเขาก็แบบฟ้องเลยฟ้องเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยมองเห็นถึงทัศนคติของเขาแล้วก็ก้าวผ่านแล้วก็มีการขอโทษตัวแทนไปเพราะว่าเจนนี่ไม่สามารถคุมคนทุกคนได้เลยอ่ะคือทุกคนมันหลากหลายความคิดจริงๆ
แล้วแบบนี้เราอาจคือจริงๆเราบอกว่าเราไม่ได้ฟ้องแหละแต่จริงๆมันอาจจะเราอาจจะต้องเอ่อแจ้งความเพื่อการเรียกมาคุยมาไกล่
กรณีตัวอย่าง
เอ่อ
เกลี่ยอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมไหม
โพสต์ที่โพสต์ไปวันนี้ค่ะเรียกง่ายๆก็คือเป็นการเตือนแหละว่าหยุดก่อนคือเราต้องเตือนก่อนเผื่อเขาจะคิดได้แต่ถ้าอนาคตยังเกิดเคสแบบนี้อีกเราก็จำเป็นจะต้องอ่าปรึกษาฝ่ายกฎหมายเพื่อปกป้องตัวแทนหรือว่าสินค้าของเราที่ทำมาค่ะเพราะตอนนี้ธุรกิจกำลังไปได้ดีเลยไม่อยากให้มีอะไรสะดุดเพราะฉะนั้นถ้ามีนิดนึงเราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลมก็เดี๋ยวค่อยปรึกษากับฝ่ายกฎหมายอีกทีนึงค่ะ
เรานอยไหมคะ
ไม่น้อยนะชิลๆมากเลยค่ะเรื่องเล็กมากแล้วพอพอได้ไปส่องชีวิตของพี่เขาเนี่ยเรายิ่งรู้สึกว่าเอออย่าไปอะไรกับเขาเลยอย่าไปจองเวรจองกรรมค่ะดีที่สุดให้อภัยดีที่สุด
รู้สึกกดดันไหมคะจากเมื่อก่อนที่แบบพอเราโดนกระแสเมื่อก่อนเราจะโดนกระแสแบบเป็นนักร้องอะเนอะเราจะโดนกระแส เรื่องการทำงานวงการบันเทิงแต่พอวันเนี้ยเรามาอีกจุดจุดหนึ่งที่มันค่อนข้างจะเข้มข้นขึ้น
ค่ะ ค่ะ
คือเป็นผู้ประกาศข่าวและเป็นผู้ประกาศข่าวสายอาชญากรรม
ค่ะ
แรงกดดันมันเยอะขึ้นหรือวิธีการปรับการใช้ชีวิตเรามีความระวังอะไรมากขึ้นไหมแบบแนวคิดวิธีการอะไร
ค่ะ เอ่อ สิ่งหนึ่งเลยที่ได้รับคำแนะนำจากพี่แอน นั่นก็คือเรื่องของความน่าเชื่อถือ ทีนี้ถ้าเราอยากให้คนเชื่อถือเราเกี่ยวกับการอ่านข่าว เราก็ต้องย่อมมีการปรับลุค ถ้าเราอยากทำตรงนี้แน่นอนว่าเราจะต้องเสียโอกาสบางอย่างในชีวิต เช่นการเป็นตัวของตัวเองได้ตลอดเวลา เจนนี่ก็ต้องปรับลุคเวลาไลฟ์สดหรือใดๆอย่างเงี้ย เจนนี่ก็มีการปรึกษา ถึงขั้นล่าสุดเจนนี่เนี่ยก็คือมีการเข้า Google ไปดูว่าจรรยาบรรณของข่าวคืออะไร นักข่าวคืออะไร อ่านข่าวที่ดีต้องเป็นแบบไหน แล้วก็พยายามไปดูพี่ๆที่อ่านข่าวเก่งๆอะค่ะว่าเขาใช้วิธีไหนในการอ่านข่าว อาชญากรรมใช้เสียงแบบไหน ข่าวบันเทิงอ่านได้ยังไง เมื่อมีคนเสียชีวิตเราติดเล่นไม่ได้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พยายามทำการบ้านหนักมากนะคะ เพื่อที่จะให้งานออกมาดีที่สุดค่ะ
หลายคนก็ชมว่าเราอ่ะเป็นผู้หญิงเก่งทั้งเล่นคอนเสิร์ตเป็นคุณแม่ไหนจะไลฟ์สดขายของแล้วนี่ยังมารับหน้าที่ผู้ประกาศเอาแบ่งเวลายังไงคะเจนนี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ อย่างที่เคยบอกว่าหนูไม่เคยปล่อยให้โอกาสหลุดมือไปเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะว่าเราเป็นคนเคยจนมาก่อน เราย้ำกับตัวเองเสมอว่าลูกเราครอบครัวเราต้องไม่กลับไปยืนจุดนั้น เราก็เลยให้ความสำคัญกับการทำงานมาก ตัวเงินเนี่ยจะได้น้อยได้มากเราไม่ซีเรียสแต่ขอให้เราได้มันอยู่ตลอด และเรายิ่งวันนี้เราได้ทำงานในสิ่งที่เรารัก ซึ่งการประกาศข่าวหรือการใช้เสียงในการทำงานน่ะน้อยมากที่ เอฟ ซี เจนนี่จะรู้ ทุกคนอาจจะมองเห็นแค่ว่าคนนี้คือนักแต่งเพลง คนนี้คือนักร้อง แต่จะมีกี่คนที่รู้ว่าเราอ่ะคือเป็นคนที่แบบเป็นนักพูดอีกคนนึงนะ สมัยเรียนอ่ะหนูชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูดมากๆนะคะ แล้ววันนี้พอได้มาใช้มันเรารู้สึกว่าที่เรียนมามันคุ้มค่า ล่าสุดอาจารย์ที่สอนวิชาภาษาไทยค่ะ โทรมาแสดงความยินดีร้องไห้แบบครูภูมิใจในตัวเธอมาก เพราะวันนั้นที่อาจารย์พาหนูไปแข่งขันอ่ะ อาจารย์ร้องไห้เพราะว่าเจนนี่ไม่มีเงินค่ารถ คือเราไปแข่งเราต้องจ่ายค่ารถไปเองแล้วเราก็ได้แชมป์กลับมาแล้วก็ได้ค่าเดินทางกลับมา ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตณตอนนี้ค่ะ
เราเป็นนักแต่ง
ตอนนั้นเราเราเคยไปแข่งขันอะไร
ไปแข่งขันโต้วาทีระดับประเทศค่ะ แล้วก็ได้แชมป์มา แล้วก็ได้ไปแข่งขันเล่านิทานระดับประเทศก็ได้แชมป์มาเหมือนกัน เราคือเจนนี่จะชอบชอบทำอะไรที่เกี่ยวกับการพูดอยู่แล้ว
เรา
แต่พอชีวิตมันพลิกผันไปเกี่ยวกับการร้องเพลง มันสามารถสร้างรายได้กับครอบครัวเราก็ต้องเนาะ คนเรามันก็ต้องดิ้นรนกันไปอ่ะ แต่วันนี้โชคดีมากที่พอชีวิตมันกำลังลงตัว เราพอจะมีทุนในการทำงานแล้ว มันมีโอกาสที่สิ่งที่เราชอบมันเข้ามา เจนนี่ไม่ปฏิเสธที่จะรับไว้เลย พอทางผู้ใหญ่บอกว่าเจนนี่อยากทำไหมตอบทันทีเลยว่าอยากทำค่ะ พร้อมมาก พร้อมมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วก็
อยากใช้วิชาที่เรียนมา
ใช่อยากใช้วิชาที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ็นดูหนู แล้วก็ให้โอกาสหนูในการทำงาน อยากได้อะไรให้บอก ถ้าทำให้จะทำให้ค่ะ ถ้าทำให้ได้จะทำให้
อย่างเจนนี่ก็คือจะ คู่กับความดราม่าความฉาวต่อจากนี้คือยังไงเราจะไม่
ค่ะ
new look อะไรคะเราเป็นคนใหม่เลยไหม
ไม่อยากมีแล้วหรือ new look หรือยังไง
เออ หนูว่าหนูห้ามดราม่าไม่ได้หรอก ร้อยคนร้อยความคิดเนาะ แล้วก็จะไปบังคับให้คนที่ไม่ชอบมาชอบเรามันก็ยาก สิ่งเดียวที่ทำให้ได้คือแสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่ ที่เหลือก็ให้เขาตัดสินเอาแล้วกัน แล้วก็ให้ทางผู้ใหญ่หรือว่าผู้จ้างงานเป็นคนตัดสินเราดีกว่าค่ะ
ไม่แล้วกับตัวเราเองอ่ะเราก็พยายามจะลดความดราม่าให้น้อยลงไหม
เรามีแบบอย่าง
ลดค่ะ ลดแล้วก็คิดตลอด ไม่มีใครอยากโดนด่าไปตลอดชีวิต เจนนี่พยายามปรับ ถ้าทุกคนสังเกตได้ว่า หนึ่ง ปีนี้ตั้งแต่เจนนี่มีลูกมา เจนนี่ปรับตัวเองเยอะมาก ปรับจนสูญเสียความเป็นตัวเอง จนแม่รู้สึกถามตลอดว่าเหนื่อยไหม อยากกลับไปเป็นเด็กตลกติ๊งต้องคนเดิมไหม อยากกลับไป เอ่อ กินข้าวที่บ้านกับแม่ไหม อะไรเงี้ย เราก็บอกแม่ว่า คือหนูไหว หนูชอบ หนูจะทำให้ได้ หนูจะลบความสบประมาทให้ได้ ถามว่ายากไหม มันก็ยาก แต่มันก็ไม่ได้ยากจนเกินไป มันไม่ได้ยากเหมือนตอนที่เราหนีหนี้อ่ะพี่ คือตอนที่เราเป็นหนี้มันยากกว่า ไปขายรองเท้าตากแดดตากฝนได้เงินน้อยยากกว่าเยอะเลย อันนี้แค่ปรับในบางเรื่องเพื่อให้ชีวิตดำเนินต่อไปในเส้นทางที่สวยงามมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเลยค่ะ
อ่ะเรามองโกยังไงบ้างกับวันเนี้ยเราได้เป็นผู้ประกาศตามฝันเรามองโกการเป็นผู้ประกาศของเราเป้าหมายถึง
เป้าหมาย
ค่ะ
ขั้นไหนแบบเป็นผู้ประกาศหน้าจอจริงๆหรือว่าแบบอ่ะลองฝึกทักษะไปเรื่อยๆเป็นผู้ประกาศบันเทิงเป็นผู้อะไรเรารู้สึกว่าโกเรานะตอนเนี้ยคือตรงไหน
โกเรานะตอนนี้คือหลังจากเทปแรกที่ได้ทำไปกลับไปชั่งใจทั้งคืนว่าเราชอบมันจริงไหม สรุปก็ได้คำตอบว่าเราชอบ เรารอที่จะให้ถึงวันนี้เร็วๆนั่นแปลว่าเราชอบ เจนนี่อยากให้ถึงวันนี้เพราะวันนี้เป็นเทปที่สองนะ นั่นแปลว่าเราชอบมันจริงๆ ก็เลยคิดในใจว่าก็คงดีนะ ถ้าได้ทำตรงนี้ไปตลอดชีวิต หรือว่าใช้ตรงนี้เป็นอาชีพหลักในการดำเนินชีวิตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่นั่นแหละทุกอย่างมันก็ต้องมาพร้อมโอกาสจากผู้ใหญ่เสมอ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนให้กำลังใจ แล้วก็อยากให้ผู้ใหญ่ทุกท่านเอ็นดูหนูตลอดไป
เจนนี่แล้วแล้ว
ที่เขาบอกว่าจะไม่เปิดมาช่องนี้เลยอะยังไงอะ
อะไรนะ
หลายคนบอกว่าจะไม่เปิดช่องนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกจะไม่เปิดมาดูช่องนี้เลยเพราะมีเจนนี่อยู่
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร ไม่เปิดไม่เป็นไร เดี๋ยว เดี๋ยวสักวันก็ต้องกลับมา
เออเจนนี่เราเป็นนักแต่งเพลงมีแบบคิดไว้ไหมว่าจะแต่งเพลงให้รายการทุบโต๊ะข่าวไหม
อ่ะเนี่ยเริ่มคิดแล้ว
เออ
นี่แหละ ถ้าจะอยู่ต่อก็ต้องแต่งแล้วแหละ
เออ
ถ้าจะอยู่ต่อด้วย
ค่ะ ทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วให้ผู้ใหญ่บอก ไม่มีสิ่งไหนที่หนูทำไม่ได้ ถ้าผู้ใหญ่มองว่าเราทำได้เราต้องทำให้ได้ค่ะ
ก็ก็คือจากนี้ก็คือจะเป็น
สุดท้าย
new เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคือสร้างความเชื่อมั่นสร้างความเชื่อถือให้กับผู้คน
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ
เจนนี่ทุบโต๊ะ
แต่ว่าอย่าลืมว่ามันอาจจะแฟนคลับเด็กๆวัยรุ่นเราเขาก็คงแปลกใจแหละว่าพี่เจนนี่คนเดิมหายไปไหน เพราะมันก็
เปลี่ยนนามสกุลเป็นเจนนี่ทุบโต๊ะแล้วเนาะ
เจนนี่ทุบโต๊ะเลยเหรอ
เออ
<laughs> เจนนี่ได้หมด เจนนี่ได้หมด
มีใครเป็นแบบอย่างคะในการแบบอ่านข่าวห
ตอนนี้ก็มีพี่แอนแหละ เพราะว่าพี่แอนคือเขาอยู่ในวงการมานานมาก แล้วพี่เขาให้คำแนะนำเราตลอด ซึ่งพอเราได้ใกล้ชิดกับใคร เรารู้สึกว่าใครเป็นคนเก่ง เราก็อยากเป็นแบบเขาให้ได้ค่ะ ไม่ไม่ไม่มีเงาใดๆเลย เพราะว่าเดี๋ยวถ้าพูดไปทุกคนจะคิดว่าเจนนี่จะไปแทนที่ ไม่มีเด็ดขาด อยากเก่งให้ได้เหมือนพี่ๆในวงการทุกคนค่ะ แล้วก็อยากทำหน้าที่ให้ดีที่สุด อยากเป็นตัวเอง เพราะว่า พี่ผู้ใหญ่แนะนำว่าการจะเป็นนักข่าวที่ดีคือต้องไม่เป็นเงาใคร ต้องเป็นตัวของตัวเอง เพราะการที่เขาเลือกเราเขาอยากได้ความเป็นเจนนี่ เพราะฉะนั้นแสดงความเป็นตัวเองออกมาให้มัน balance ให้ดีที่สุดไม่มากไม่น้อยจนเกินไปค่ะ
ยืนยันไม่เป็นเงาพี่จิตดีเนาะ
อุ๊ย พี่เขาเป็นไอดอลค่ะ แล้วก็พี่จิตดีเก่งมากๆนะคะยินดีจะนำสิ่งที่พี่เขาแสดงออกมามาปรับใช้กับเราให้ได้มากที่สุด ไม่ไม่ได้คิดจะแทนที่ใครหรือว่าจะอะไร เพราะว่าเจนนี่ความสามารถตรงนี้ยังน้อยมากถ้าเทียบกับรุ่นพี่นะคะ ยังต้องฝึกฝนอีกเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาหนูไปเปรียบเทียบกับใครเลย เพราะว่าไม่อย่างนั้นเดี๋ยวคนก็จะมาบอกว่าเอ๊ะเด็กคนนี้ไม่น่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ โอเคนะเรียบร้อย
โอเคไหมอ่ะสุดท้ายให้อ้อนแฟนๆฝากนิดนึง
ค่ะ ก็ฝากทุกๆคนนะคะ ติดตามรายการทุบโต๊ะข่าวจริงๆรายการเขาดังอยู่แล้วแหละ แต่ว่าในเทปที่มีเจนนี่ก็อย่าลืมส่งกำลังใจกันด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันด้วย ยังมีพี่แพรรี่ พี่วิลลี่ พี่เชียร์มาสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยๆนะคะ ก็สามารถติดตามได้นะคะ ทุกวันเนาะเวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบนาทีทางช่องอมรินทร์เลข สามสิบสี่ นะคะ แล้วก็หลังจากนี้ก็ฝากให้กำลังใจเจนนี่กันด้วย จะได้ไปต่อหรือไม่ หรือว่าจะได้มีโอกาสขยายสายงานนี้ หรือเจนนี่จะไปสอบใบประกาศอะไรอะไรนะวิชาชีพวันไหนก็ฝากรอติดตามกันดูนะคะ